โอเคนะครับ สวัสดีนะครับกับแฟนๆสี่คูณสี่ทุกท่านนะครับชาวออฟโรดทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันทำงานวันแรกๆของเรานะครับ DLT สี่สี่ ครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ซึ่งเป็นปีหนูทองครับ เป็นปีที่ดีนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอโปรเจกต์ใหม่ของร้านเรานะครับ ของสำนักแต่ง DLT ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ค่อนข้างใหม่นะฮะ ค่อนข้างใหม่สำหรับ สำนักแต่ง DLT ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเชฟโรเลตคันนี้นะครับ เป็น ปี สองพันแปด นะฮะ เชฟโรเลตเป็นปี สองพันแปด นะครับ เป็นปี สองพันแปด นะครับ ก็ ไม่ใช่ สองพันแปด สิครับ สองพันห้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็เป็นตัวความเร็ว สองจุดห้า ครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ เป็น เครื่องยนต์ของนิสสันนะฮะ คิว ดี สามพันสองร้อย ครับ ส่วนเกียร์เราชนกับเกียร์ซาฟารีนะครับ เดี๋ยว รายละเอียด จะแจ้งให้ดูกัน เป็น อย่างๆไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างแล้วก็โปรเจกต์ที่เราคิดจะทำในวันนี้ก่อนนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้เชฟโรเลตนะครับตาสองชั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำเรื่องของช่วงล่างนะครับ ยางรถนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสแวมเปอร์นะครับ ไอล็อกนะครับผม ไซส์อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า แล้วก็ขอบ สิบหก นะครับ อาร์ สิบหก นะครับผม ก็รถคันนี้ก็ทำเป็นโปรเจกต์ที่เอาไว้ปีนหินนะฮะ ปีนหิน พูดง่ายๆก็ สร้างเพื่อให้มีการให้ตัว ยืดได้เยอะๆ ยุบได้น้อยๆนะครับ ล้อโตๆ เอาไว้ปีนหิน ปีนป่ายในการเล่น ซึ่งรถพวกนี้นะครับ ที่เราไปเปลี่ยนเครื่องยนต์ตัวความเร็ว สองพันห้าร้อย ออกไปเนี่ย เพราะว่า เครื่อง สองพันห้าร้อย ความเร็ว คอกต้นไม่ค่อยมีนะฮะ เวลาปีนป่ายก็จะต้องใช้รอบสูงๆ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเครื่องที่มี torque เยอะๆ คือเครื่อง คิว ดี สามพันสองร้อย ซึ่งมี ซีซี เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดร้อย นะฮะ ก็คือ สามพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ ในการปีนป่ายก็จะดีมากๆนะครับ นี่ก็เป็นยางนะฮะ ยางไอล็อก สี่สิบเอ็ด นิ้วผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างนะครับ ที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจงให้ดูเป็นอย่างๆไปนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเราใช้ เป็นระบบนะครับ ระบบเลี้ยวนะฮะ เดี๋ยวเราจะ พูดให้ฟังก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยเราทำเลี้ยว ได้ทั้งหน้าและหลังครับยังไม่ต้องเข้ามา ทั้งหน้าและหลังนะครับก็ ตัวนี้เป็นคานหน้านะครับคานหน้าของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ซึ่งเป็นคาน standard เดิมๆนะครับเราทำการเลาะ เลาะพวก อุปกรณ์ เป็นเบ้าสปริงพวก แขนยึด arm ต่างๆเนี่ยเราเลาะออกไปหมดแล้วนะครับผม เหลือแต่คานล้นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ใช้เป็นคาน standard เราจะไม่กลับเพลานะครับ ส่วนอันนี้ เป็นคานหน้า วี เอ็กซ์ แปดสิบ เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเอาไปใส่ด้านหลังนะครับด้านหลังของรถคันนี้ซึ่ง เราจะทำให้มันเลี้ยวหลังได้นะครับเราก็เลยต้องใช้คานหน้าอีกหนึ่งเส้น เพื่อนำไปใส่ด้านหลัง ซึ่ง เกียร์ส่วนใหญ่แล้วนะครับอของซาฟารีเกียร์จะออกไปด้าน ด้านหลังนะจะจะออกค่อนไปด้านด้านขวาเหมือนหน้าเราก็เลยกลับเพลาให้ออกซ้ายนะครับ เพื่อที่เวลาเราไปไว้ด้านหลัง อ่ามันจะจะค่อนไปทางขวาคือนี่เรากลับเพลาซ้ายแต่พอเรากลับหน้าเพลาไปอยู่ด้านหลังมันก็จะกลายเป็นออกขวาอยู่ด้านหลังแทนนะครับซึ่ง เสื้อคานตัวนี้เราทำการกลับ กลับเพลา กรีดคอนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมเตรียมยกขึ้นประกอบอย่าง อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวรถเราเราเราล็อกตั้งไว้ตรงนั้นแล้วนะครับ ส่วน เดี๋ยวซูมมาตรงนี้หน่อยครับ เห็นรอยเชื่อมไหมครับรอยเชื่อมตรงนี้นะครับตรงตรง เขาเรียกไอ้ ลูกกระโปงอะไรครับกระโปงเพลานะฮะ ตรงนี้เราจัดการกลับและเชื่อมใหม่ทั้งหมดนะครับผม ตรงนี้นะครับอ่าไม่ต้องไม่ต้องใกล้มากครับโอเค เอาเอาไว้แค่เห็นครับผม นะครับเราทำงานกลับเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอุปกรณ์อาวุธนะครับอาวุธของเราก็ซึ่งคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับด้านหน้าเอาห่างๆหน่อยก็ได้ครับ ด้านหน้านะครับก็คือ ลูก diff นะครับลูก diff lock นี่ครับ เป็นเฟือง diff lock นะครับติดมาจาก คานของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ แท้ๆนะครับซึ่ง diff lock นะครับ เขาจะใช้เป็น มอเตอร์ไฟฟ้านะครับมอเตอร์ไฟฟ้า ในการ ยิงบล็อกของลูกเฟืองดอกจอกนะครับให้ล็อกทั้งสองด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเรียกว่า diff lock นะครับเราใช้ diff lock ทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วมีกล่อง ควบคุมของ Toyota นะครับไอซินนะครับแท้ๆ ติดมาด้วยครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอาวุธลับอย่างหนึ่งที่เอาไว้ปีนป่ายหินได้ดีนะฮะ มันจะล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อจะไม่ฟรีนะครับผม ส่วนด้าน ระบบรองรับน้ำหนักนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโช้คอัพ แบบ sub tank นะครับ sub tank เป็นแบบ coilover โช้ค ด้านหลังเราใช้ สี่สิบสอง นิ้วนะครับ เป็น coilover โช้ค ของ นี่นะครับ ซีมาโช้คนะครับซิกมานั่นเองนะครับ เป็นแบรนด์ของ บี ที วี นะครับ ซึ่งก็ขอบคุณ บี ที วี นะครับที่สร้างโช้คให้เรา ทำให้ stroke ของแกนโช้คยืดได้เยอะขึ้นนะครับ ยาวขึ้นกว่าปกติ ทั่วไปที่เขาสร้างมา ตรงนี้เราขอเป็นพิเศษครับ ก็ต้องขอบคุณซิกมานะครับที่สร้าง stroke การยืดของแกนโช้คเนี่ย ให้เพิ่มขึ้นให้กับเรา เพื่อรถคันนี้จะได้ไปปีนป่ายอย่างสบายใจนะครับ ตรงนี้เป็นสปริงสามชั้นนะครับ เป็น sub tank ปรับเดี๋ยวนะครับ sub tank ปรับ สิบเอ็ด ระดับนะครับ สิบเอ็ด ระดับความแข็งนะครับ ซูมมาตรงนี้ครับ นี่นะครับ สิบเอ็ด ระดับความแข็งนะครับ ก็เป็นโช้คน่าจะเป็นตัวท็อปของ ซิกมานะครับ ส่วนโช้ค ด้านหน้าก็เป็น coilover โช้คของซิกมาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง เป็นโช้ค coilover โช้คปรับเปลี่ยนระดับสปริงสองชั้นนะครับ ความยาว สามสิบห้า นิ้ว เราเลือกใช้โช้ค สั้นๆนะครับ ด้านหน้าไม่ต้องยาวมากนะครับผม ส่วนด้านหลังใช้ สี่สิบสอง ครับผม ส่วนระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ก็เป็น ระบบไฮดรอลิกนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นระบบเลี้ยวไฮดรอลิกทั้งหน้าและหลังนะครับ นี่ครับมีสองตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ ตรงนี้นะครับสองตัวนี้เป็นระบบ control นะครับไฮดรอลิก นี่บังคับเลี้ยวด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็น control บังคับเลี้ยวด้านหลังนะครับผม ก็นี่คือระบบเลี้ยวของเรานะครับ ระบบเลี้ยวหน้าหลัง ส่วน ลูก ball joint นะครับ ball joint เราใช้ ball joint ขนาดใหญ่นะครับ เป็น ball joint หัวบอลตาเหลือกนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงครับเป็นของ Japan นะครับผม ของ Japan นะครับ เป็นแกนรู้สึกจะ แกน ยี่สิบห้า นิ้วนะครับเออยี่สิบห้า มิลนะครับ พูดผิด แกน ยี่สิบห้า มิลนะครับ นี่ครับ หัวบอลตาเหลือกหรือ ball joint นะครับ มันจะสามารถ ให้ตัวได้ รอบตัวนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่ครับ สามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องของบอลจอยหน้าหลังเราใช้ไป เราใช้ สิบหก หัวนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นบอลจอยระบบบังคับเลี้ยวไฮดรอลิกนะครับ เราใช้แกน ยี่สิบ มิลนะครับ ก็เป็นอิสระ สามร้อยหกสิบ องศาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกน็อตที่เราจะต้องใช้นะครับ จะต้องใช้กับ พวกหัวจอยต่างๆ ตรงนี้นะครับเป็นบูชที่เรากลึงขึ้นมานะครับ เพื่อเสียบตรงนี้นะครับ ตรงหัวจอยเพื่อให้มีระยะ เพื่อให้มีระยะ บิดตัวได้นะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับหัวจอยจะมีระยะบิดตัวได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นน็อต สิบหก มิลนะครับ นี่ครับที่เราใช้ เราจะ ใช้สวมตรงนี้นะครับ เป็นน็อต สิบหก มิลนะครับ เป็นน็อต แปดจุดแปด นะครับ เป็นน็อตดำน็อตแข็งนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับ แต่ยังไม่ครบเซตโดยทีเดียวนะครับ ก็ต้องรอของมาอีกหลายอย่างเลยกว่าจะครบนะครับ ส่วน รถนะครับบอดี้รถ อ่าเดี๋ยวฮะเดี๋ยวช่วงล่างเหลืออีกอันหนึ่ง อันนี้นะครับ ไม่ใช่ปืนนะครับ เป็นเหล็กที่เราตัดขึ้นมา เพื่อดาม คัสซีนะครับด้านหน้า เพื่อความแข็งแรงของคัสซีนะครับเราใช้เหล็กหนาหกมิลนะครับ ตัดเป็นรูปของคัสซีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะครับ เดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นครับ โอเคตรงนี้นะครับเหล็กที่เราตัด เหล็กที่เราตัดชิ้นงานออกมานะครับตัดด้วยพลาสมานะครับ เราตัดขึ้นมาเองนะครับเราก็เอามาประกบ ประกบดามตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเชื่อมปลั๊ก สามจุดตรงกลางนะครับเชื่อมปลั๊กสามจุดตรงกลางแล้วก็เชื่อมรอบ เชื่อมรอบนอกทั้งหมดนะครับให้เต็ม จุดนี้จะเป็นจุดรับน้ำหนักของโชคอัพนะครับ พวกระบบรองรับน้ำหนักจะจะมายืดอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็สร้างความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีก ความหนาหกมิลนะครับก็สบายๆกับการใช้งานลุยนะครับ ส่วนนะครับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับ ที ดี สามพันสอง นะครับ เครื่องตัวนี้ถึงไหมคุณถ่ายถึงไหม อ่าไปอยู่ด้านนู้นก็ได้ไป เอาข้ามไปเลย ตรงนี้นะครับเป็นเครื่อง คิว ดี สามพันสองร้อย ซึ่งเครื่องตัวนี้เราได้จัดวาง ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็คือวางให้เป็นตำแหน่งก่อนที่เราจะวางคานนะครับ เครื่อง คิว ดี สามพันสองร้อย นะครับ เท่าที่ รู้นะครับ มันจะมีอยู่ ไม่แน่ใจนะครับที่ผมเห็นเห็นอยู่มีสี่สเปคนะครับ ก็มีจีน มีเกาหลี นะครับ มีจีน มีเกาหลี ออสเตรเลีย แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเครื่องลูกผสมนะครับ เราใช้เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง เครื่องญี่ปุ่นนี่จะเป็นเครื่องที่ ค่อนข้างจะสดใหม่กว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มไฟฟ้า เดิมเลยเป็นปั๊มไฟฟ้าเกียร์ออโต้นะครับ แต่เครื่องตัวเนี้ย เราใช้ปั๊มสายของ เครื่องสเปคออสเตรเลียนะครับ มาใส่ เพื่อที่ในการใช้งานจะได้ control ง่ายๆนะครับ ไปกับเท้าได้ดีนะครับ แล้วก็ไฟวินเราก็ใช้ของออสเตรเลียเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเครื่องญี่ปุ่นผสมออสเตรเลีย ตัวนี้ก็ถือว่าจบนะครับ ความร้อน อ่า ค่อนข้างดีเลยครับ ไม่ค่อยร้อนนะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์ เกียร์เป็นระบบเกียร์ซาฟารีนะครับ เกียร์อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ มาเดี๋ยวผมถือกล้องให้ให้ดูนะครับ อ่า นี่เครื่องนะครับ เครื่องยนต์ คิว ดี สามสอง ญี่ปุ่นนะครับ ผสมออสเตรเลียนะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามุดดูด้านล่างนิดนึงนะครับ นี่เราทำแท่นเกียร์วางไปเรียบร้อยนะครับ เกียร์อยู่ตรงนี้ครับ ของ ซาฟารีนะครับ เกียร์ซาฟารีนะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ที่ใหญ่มาก แล้วก็แข็งแรงทนนะครับ นี่เรามาดูด้านหลัง อาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวมาดู ด้านในรถกันนะครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างจะรกหน่อยด้านในนะครับ รื้อหมดเลย ตรงนี้เกียร์นะครับ เราทำการผ่า ทำการผ่าซุ้มเกียร์ออกมานะครับ ก่อนที่เราจะเราวางเสร็จแล้ว แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ตัดผุนะครับ ก็คือตัดเชื่อมเข้าไปใหม่นะฮะ เพื่อไม่ให้มีการติด กับเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ slow นะฮะ เกียร์ slow นะครับ เป็นเกียร์ค่อนข้างใหญ่เลยต้องผ่าซุ้มขึ้นมานะครับ เฟืองใหญ่ถึกทนนะครับ ของดีราคาถูกนะครับ แต่อีกหน่อยไม่แน่นะอาจจะแพงนะครับ ก็นี้เรารื้อทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ จบเรื่องเกียร์กับเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดู body รวมๆกันนะครับ นี่ครับผม เชฟโรเล็กซ์ตาสองชั้นนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ เดี๋ยวคัสซีด้านหลังเราก็ต้องได้ทำการตัดนะครับ เพื่อที่จะให้มันเลี้ยวล้อหลังได้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามนะครับสำหรับ DLT สี่คูณสี่นะครับ ก็ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ นะครับ DLT สี่คูณสี่ ก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สาระสำคัญที่เรานำมาเสนอนะครับ อาจจะ ได้สาระกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือไม่ได้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ คอยติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ครับก็ส่วนเรื่องรายละเอียดการติดต่อนะฮะการติดต่อ กับทางเรานะครับ อยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะพูดคุยกันนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ให้ติดต่อมาทางเบอร์โทรโดยตรงเลยก็ได้นะครับ เบอร์ผมเอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ส่วน Facebook Line เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับ คอยติดตามดู ติดตามชมเพจ DLT และก็ทางช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ